เมื่อรักที่ถูกลอยแพดวงมันเลยแย่กันใหญ่ อกแทบจะแตกตายเมื่อรักที่พายหัวใจเป็นแผล ถึงแล้วคนดีเจ้าปล่อยรักพี่ลอยแพ เลยหันหลังไม่แลเมื่อได้ยินแตร เสียตรองเมื่อรักที่ถูกหลอกลวงน้ำตาแทบลวงแทบหล่น
น้องครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าเวทีประถมบันเทิงศิลป์แต่ว่าสัมภาษณ์แฟนคลับ อีสานนครศิลป์เมื่อคืนเพิ่นไปเบิ่งอยู่บ้านนั่น
โอ้ม่วนอยู่
บ้านหยังก็เพิ่งเมื่อคืนนะ
บ้านในน้องแค้นน้องส่งดาวนี่
บ้านหนองแค่หนองโศกดาวผมก็ไปเมื่อคืนแต่ว่าไปตอนตอนเพิ่นเต้ย
เออ
ตอนหัวแรงผมไปเบิ่งกัน หัวแรงผมไปเบิ่งหยังนอ สั้นเล่าสั้นเล่า
สั้นเล่า
สั้นเล่า
สั้นเล่าสู่อีสานนครศิลป์บ่ได้
ครับบัดนี้บัดนี้กับอีสานนครศิลป์นี่บัดนี้อีสานนครศิลป์มันดีหม้องใดเขาว่ามักเกาะ
ห่วยมันยาวดี
ยาวดีเต้
ว่าเออดนตรีนี่มั่นขนาดเลยมันเข้าไป
โอ้ดนตรีเต้
เออ สุดเต้นเหมือนกันงามเหมือนกัน
ครับ
อลังการเหมือนกันมันเข้าไปโอ้ยเหยียบ
ครับ
เหยียบแปะกันหมดแล้วก็ปฐมนี่
โอ้ อีสานนครศิลป์
อีสานนครศิลป์ดี
ครับเครื่องเสียงดี
เครื่องเสียงดี
สุดเต้นดีนักร้องเด้
ดี นักร้องก็เสียงดี
เสียงดี
มีแต่คนวัยรุ่น
มีแต่วัยรุ่น
เออวัยรุ่นมีแต่ผู้งาม
โอ้ รอบ่
ก็รออยู่เออ
รองาม มักผู้ใดหลายกว่าหมู่ในอีสานนครศิลป์น่ะ
มาแพ้
มักอันนั้นเด้อมักผู้นำ
บอกว่าจะได้เบิ่งผู้เดียว <laughs> เที่ยเดียวนี่แหละ
บ่มักมักผู้นำเห็นไหมมัก
เจ้
ไผ่เจมส์ยอดไผ่บ่
เจ้ ยอดไทยป่ะ
เจมส์ยอดไผ่บ่
อันที่ลงมาร้องเพลงไงอันก้อนมูน่ะแม่นบ่แต่สิแม่นนั่นล่ะ
โอ้เจมส์ยอดไผ่เจมส์ยอดไผ่
เออพระเอก
เออเอากับหมอลำคักๆเนาะเจมส์ยอดไผ่น่ะหมอลำ
พระเอก เนาะ เสียงดีเด้เสียงดี
บ่หมอร้องเด้ หมอลำคักๆอืม
เออ เราลำเสียงดีตัว
ครับครับเจมส์ยอดไผ่ลำเสียงดีครับดีแต่ใด
เออเราลงออกออกมาแบบว่าให้อันหมอลำลงมาแพ้นะ
โอ้
ปัจจุปัจจัยอิหยังอะไร
ครับ ครับ แล้วน้องรู้จักน้องจุ้ยน้องนนท์บ่ จุ้ยนนท์น่ะ
บ่เอาบ่รู้จักเพราะว่าหัวจะไปเบิ่งมือ
เออบ่รู้จักรู้จักเจมส์ยอดไผ่ พอแต่เบิ่ง
หัวจะแค่เบิ่งแค่เดียว
เบิ่งแล้วก็มักเลยแม่นบ่
เบิ่งแล้วก็โอ้ยมันไผกว่าซ่านเราซ่านเราเสียงมันดัง
เอาสั้นเราเพิ่นสั้นเราเพิ่นปีที่ปีที่สอง
ที่สองเนาะ
อีสานนครศรีกับปีที่สองคือกัน
สองสองเศษๆนี่แหละประมาณแม่นบ่
สองเออปีที่สามเหรอ
เออ
อีสานนครศิลป์
เพราะว่ามันตั้งไล่ๆกันนี่เด้
ตั้งรายการมันตั้งอะไรกัน
กับอันกับอีสานนครศิลป์กับซ่านเรานี่เนาะ
ครับ ครับครับตั้งอะไรกันมาแล้วไม่คือกัน
หมอลำใหม่คือกันนะ แม่น
ครับ
เจนนครบ่ม่วน <laughs> บ่ม่วนเด้อเบิ่เลยไปเบิ่งอยู่อันบ้านกำจีกูม่วนหลาย
เอาคนตัดออกดอก
แต่ว่าก็อยู่บ้านเดียวกันว่าก็ไปประถม
ครับครับ
คือกันแต่ว่านี่คณะนี้มันเป็นเอกลักษณ์มาแต่ใดแล้วคณะประถมเครื่องศิลป์
ครับ ปฐมนี่เตี้ย
เออเป็นอันดับหนึ่งมาแต่ใดแล้ว
เออ
เล่นน้ำเบิ่งฮอดบ้านสะแบง
หมอลำหมอลำโบราณเนาะปฐมมันก็มีมันปฐม
แม่น บ่ล่มยักเทียเลยล่ะมันไป
ปฐมระเบียบรัตนศิลป์
ระเบียบ รัตนศิลป์เออ
ตอนหนูพันธุ์นี่เพิ่นก็เบาๆลงหน่อยนึงเนาะหนูพันธุ์
หนูหนูพันก็อยากนั่นแน่ว่าก็ไทยกว่าไอ้แก่นนครอยู่ดอกพี่
อยากเบาลง ครับ ครับหนูพันธุ์เบาๆลง
แต่กี้แก่นนครเขาก็เคยฟูฟ้าหรูหรากันเด้
ครับ
เออแก่นนครนี่แต่ช่วงมีสมจิตอยู่นำนะเคยไปเล่นอยู่บ้านอยู่สองเที่ยวอยู่อยู่บ้านนะ
ครับ ครับ ครับ
เออ
ครับ อืม มื้อคืนผมก็ไปเบิ่งอีสานนครศิลป์ไปเบิ่งตอนบ่ได้เบิ่งโชว์ดอก ไปเบิ่งตอนเพิ่นเต้ยแล้วไปฮอดตีสอง
ไปเบิ่ง
ฮอดตีสอง
ว่าอยู่จนบักมาเหลืออยู่อันห้านาทีสิบนาทีอันมาฮอดบ้านตีห้าแม่เอาเซ้ยหนึ่งเขาเลยเมื่อคืนนี่เอามื้อแลงนี่ไปอีกไปเบิ่งปฐมอีกเหรอ
มื้อคืนนี่ อืม เมื่อคืนผมหนีมาตีสี่
ว่า
ครับฮอดบ้าน
ดีดิ
ฮอดบ้านตีห้าเกือบหกโมง
นั่นล่ะ
คืนนี้ครับ
ไปห้องมันบ้านอยู่อันใกล้ๆกันเนาะ
อ๋อ ครับ พี่น้องครับ
ก็เลยไปเบิ่ง
แฟนคลับ ดีใจบ่แม่ใหญ่หันเมืองยโสครับเพิ่นญ้องอั่นอีสานนครศิลป์เด้อ
ว่า เออ สารนครศรีม่วน
ครับอีสานนครศิลป์ม่วนเพิ่นว่าเครื่องเสียงก็ดีร้องก็ดีลำก็ดี
แต่ว่า ปีปีนี้มาเบิ่งไอ้สาวน้อยก็อยู่หม้องนี้ล่ะ
ครับ อ๋อ
สาวน้อยมาเล่นก่อนไอ้วงนี้
ครับ
บัดนี้แต่ว่า
อีสานนครศิลป์เขาเจ้าหมอลำหลายเดะ เป่ารัศมี
เออเปารัศมี
เออๆนั่นล่ะๆๆ
เอ่อเป่ารัศมีเข็มยอดไผ่เนี่ยนภาพญาแล
แล้วก็เนตรนภาอิหยัง เออนี่
สามคนนี่ก็พอแรงแล้วแล้วก็ไอ้เหมียวลัคนาก็อยู่หั้น
โอ้เมื่อคืนนี่เอาปิ๊บ ปิ๊บ เหมียวลัคนาอีก
เหมียวลัคนาก็อยู่หั้น
แม่น
สิดังไปหน้าอยู่เดะคิดว่า
ครับ
อันนี้ว่าหันบิวคือสิบ่มาติเนาะนี่
สิดังน่ะ บิวบ่มาครับ บิวไปเป็นไอ้ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
บิวไปวงน้อยแม่นบ่ เออไปประถมเอนเตอร์เทนเมนต์เอ่อ
ไปรับเชิญไปเป็นศิลปินเดี่ยว
เป็น
ลูกชายเพิ่นไปดูแล ลูกชายพ่อตพ่อนี่ไปดูแล
อัน อันอิหยังก่อเฮียเนาะอันหยังก่อหัวหน้าน้อย
อามหนูนาน้อย อามครับไปดูแลครับหัวหน้าอามไปดูแล
หัวหน้าน้อย
ประถมเพิ่นมาตรฐานอยู่แล้วล่ะเออ
โอ้ยมาตรฐานแล้วเนาะวง
มาตรฐานแต่ใดแต่ไร
แม่น
แต่กี้โอ๊ย สมัยเพิ่นม่วนเทียบพู้นลีลาวดีเปิดฟังจนว่าขาดแล้วขาดอีกพู้นแหล้ว
แม่น แต่สมัยลำใส่สากพู้นติ
ครับ <laughs> ใช้พื้น
ไปเบิ่งบ้านหนองเฒ่าหนองนี่แหล้วเออ
ใช้พื้นเดียวกันเนาะอันนี้บ่มีพื้นระดับจั่งซี้เดะแต่กี้
แม่นมันบ่มีอันนั้นเด้อ
กว่าสิเป็นบุญได้นี่เอาถังมาเอาเสามาวะวางเอาไม้แป้น
อัน ไม้ก็เอา
เรือนหลังนั้นหลังนี้มา <laughs>
ไม้ก็ลางเที่ยก็เอาเป็นอันเป็นหลักมาตั้งไว้แม่นบ่ลางเที่ยก็อันอันแขนแม่นบ่ล่ะสมัยนั้น
ครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ลำโพงดอกบักเขือพู้นเนาะ
เออไม้แขวนลงมาแต่กี้สมัยนั้น
สมัยแต่กี้ ครับไม้แขวนลงมาเป็นคือจั่งรังผึ้งอันน้อยน้อย
แม่น
<laughs> เอาผ้าขาวม้ามัดเอาเอาผ้าเช็ดหน้ามัดซะเลย
สมัยแต่กี้เนาะ ก็อยากกลัวอีหลี
นั่นแหล้ว
สมัยแต่กี้เนาะมันก็ต่างกันเด้กับเดี๋ยวนี้แม่นบ่ล่ะ
สมัยแต่กี้ละ หนูพานเพิ่นก็หนูพานก็ม่วนสมัยแต่กี้เพิ่นลำเรื่องอั่นจำปาสี่ต้นเนาะ
เออแม่นหนูพันธุ์
ไห้พู้นแหล้ว
ลำเลียงอิหยังก็ท้าวแมวคำข้อยไปเบิ่งจน
ครับ
บักตีสี่ครึ่งพู้นเนาะมา
ผมเป็นเด็กน้อยเบิ่งอั่นเพิ่นลำเรื่องอั่นจำปาสี่ต้นเนาะ
บ่
มีพ่อพญา
หนูพันธุ์
ไห้นำพู้นเดะ
หนูพันธุ์วิเศษศิลป์
มีพ่อพญาเสียงดี
ครับไห้นำแต่กี้ ผู้เฒ่านี่ว่าเงินสลึงอั่นอยู่ในกะตาบากนี่เอาไปให้จนเบิดแล้วแต่กี้
บ่
ครับเรื่องหนูพานวิเศษศิลป์
หนูพันธุ์วิเศษศิลป์ไปเบิ่งอยู่บ้านหนองคุณ
ครับ
นี่ล่ะหนองคุณมา
ไกลปานใดเลาก็ไป พ่อใหญ่เลามักขนาด
โอ้ เลามักประถม
ข้อยมักประถมหลายที่สุด
ไกลปานใดเลาก็ไป
ติ
ในในจุกโลก
ติ
ฮอดหนองหานฝากไว้พู้นเลาก็ไป
หมอลำนี่เออ มักที่สุดบ้านสะแบงพุ่นหนองหานก็ยังไปเนาะ
โอ้ ประถมเนี่ย
แม่น
เออ
ห้วยคันว่าแต่เบิ่งในโทรศัพท์แล้วห้วยไปเล่นหม้องใดเนาะมื้อนี้นำไปแล้วคันว่าอยู่เลาะๆโซนทางไอ้อุดรว่าใกล้ๆนี่มันก็เออ
ร้อยโล
<laughs> ตายอยู่บ้านใดครับเนี่ย
ไป ฮะ
ตายอยู่บ้านใด
อยู่อยู่บ้านข้าวสารโนนสูงนี่แหม
โอ้ อืม แต่ว่าประถมแถวๆนี้
ห้วย
บ่เว้นเลยล่ะว่าติ
บ่เว้นเลยแหล้วคันว่ามาเล่นเลาะละเวกนี่จนหนองอ้อหนองซ้อก็ไปบูป่าบูดงไปอันจักต้นป่ามันแสงไฟพลัมอยู่ไสคือว่าเห็นจักเที่ยซั่นมันมีแต่ต้นป่าปามป่ายางเขานะ
<laughs> ครับ
มันเลยบ่เห็นแสงไฟอันนี้
ครับ
บาง
ประถมเพิ่นมาตรฐานอยู่แล้วมันสิบ่หวือหวาแต่ว่าศิลปินเพิ่นมาตรฐานอยู่แล้วล่ะ
แม่น มักอยู่
ครับ
แต่กี้ถ้าสมัยตั้มต้องรักอยู่นี่โอ้ยม่วนเด้พระเอกไอ้ขาวน่ะ
ครับ ครับ
แต่กี้ตั้มต้องรักอยู่
ครับหว่างหนึ่งเห็นมาขึ้นแล้วก็ลงไปจั่งใดบุนี่
ม่วนคัก มาขึ้น บาดนี้แกเจ็บขา
โอ
ขาบ่ดี้
สุขภาพเนาะ
บาดนี้ถ้าขึ้นมานี่เอาขึ้นลิฟต์มาจังซี่ว่าขึ้นลิฟต์มาต้องมีไอ้อันอันมีคนพยุงอิหยังออกขึ้นย่างลงมาเด้จังค่อยอันนั้นเขาว่าซั่น้
ครับ โอ ครับ
ก็สิล้มหั้นนะ
แล้วก็มัน หมอลำมันต้อง มันเมื่อยเนาะ
บ่บ่ไหวแล้วบ่ไหวเออบ่ไหวแล้วอย่าอย่าไปฝืนเจ้าของซะซั่นบ่ไหวซั่นดอก
มันบ่ไหว เมื่อยไป ครับ
แต่ว่าแกก็เสียงดีอยู่ดอก
ครับ
ม่วน
แต่ว่าร่างกายมันบ่ให้เนาะ
เออร่างกายบ่ให้
โอ้เมื่อยเด้อหมอลำ ลำเบิดปีเนาะ
ปีนั้นก็พระเอกกำลังออกมาทันได้ลำฉากเดียวแม่ใหญ่อัน
บ่ทันแต่เกี่ยวข้าวแล้ว จนว่า
แม่ใหญ่จันทรว่าเขาเต้นน่ะทั้งทั้งหน้าเราน่ะเต้นมาดากสิมาทางหน้าหั่นบาดผู้อยู่ทางหลังน่ะเกิบมาตำเขาบักแอวดิ
ครับบ่ได้หลับนอน
<laughs> ซั่นว่าโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวป๊าป๊าเมียเมียซั่นโอ้ยคนกำลังเบิ่งหมอลำกำลังม่วนอยู่
ถ่ายคลิปเดี๋ยวผมตัดเอาดอกครับอันใดมันอันนั้นผมก็ตัดออก
เออ
ครับ
มันม่วนอยู่หมอลำคณะนี้คันบ่ว่าบ่ม่วนบ่นำมาเบิ่งอีกเด้แต่บ้านนาดีว่าซั่นก็ไปเบิ่งอยู่เนาะ
ครับ ครับ
บ้านนาดีมันขึ้นในตำบลนาดีอำอำเภอหนองแสงเห็นว่าซั่น
โอ้ นาดีหนองแสงครับ
แม่นไปหนองแสงก็ไปเด้อว่าซั่นเบิ่งไปวังยานไปเบิ่งบัดนี้มื้อแรกอันประถมบันเทิงศิลป์มื้อสองมาอีสานนครศิลป์
ครับ
อีสานนครศิลป์เลยบ่ได้เบิ่งบ่เลยบ่ไปอีกมันหิวนอน
โอ้ ได้เบิ่งมื้อคืนนี้
ไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งเอ้ามันเขาสิมาเล่นอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละจังค่อยไปเบิ่งเถอะเลยว่าจังซี่
ครับ ไปเบิ่งแล้วมักซะบัดนี้
มักมักอยู่ม่วนอยู่
อืม
มันไป
ครับ
ม่วนม่วนห้วยเราที่แรกก็กินอันหมู่ลิ้นเหล้าแดงมาก็กินเหล้าแดงมาโดนอันบาดบักลูกค้าก็ซื้ออันเบียร์มาอีกสามขวดเบียร์กับเราค้ากันบาดนี้ถ้าโดนพ่อ
<laughs>
เบิดเบียร์สามขวดอันพ่อเอาเอาเหล้าแดงนะมันไม่ค่อยอันอันบ่เปียงซั่นไปเอาเหล้าแดงมาอีกกลมนึงสามร้อยมันบ่ขึ้นแม่นบาดนี้กินบ่บ่เบิดเหลืออยู่ค่านี่แหละสิหมดกลมเอาเอาตัวกินรถซั่นดอก
<laughs> <laughs> ครับ
เอาเอามันแล้วเลิกพุ่นละจังค่อยเมียซั่นดอกอันอันพ่อสิเมียก่อนดอก
ครับ ครับ อ้าว นี่แม่คือเอาลูกเอาหลานมานำล่ะบัดนี้
เออ
สิ สิคุ้ม สิคุ้มเช้าบ่ล่ะ แม่อยู่บ้านอยู่ไสครับอยู่บ้านใด
บ่คุ้มกับเมีย อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะเออ
โอ้ ใกล้ใกล้กัน
ใกล้ๆกันนะ
ใกล้ใกล้กัน เอาหลานมานำ
ทีมงานเบิ่งหมอลำนำกัน
โอ้ ทีมงานนำกัน
แม่น
โอ้ย บ่ได้หลานน้อย อืม
ติดยาย
ระวังแต่ขี้ฝุ่นล่ะครับ มันทางหน้านี่ขี้ฝุ่นหลายหลาย
มื้อคืนแฮงบ่แม่นว่าขี้ฝุ่นเด้ส่งเฮานุ่งไปจังซี่ขาวหมดแหม
ครับ ครับ ขี้ฝุ่น
อยู่หั่นน่ะ
แล้วเพิ่นน่ะรำแล้วเพิ่นเต้น
โอ้ ติ เต้นเก่งติเนี่ย
ด้วยเต้นเก่งด้วยกับอ้ายนึงอั่นบ่มาซื่อเด้ลูกอั่นลูกไว้น่ะ
ติ ฮ้วยเต้นได้ถ่ายคลิปให้เด้อไปลง